สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะ จะเป็นวันเปิดเทอม มันเรียกว่าอะไรอะเปิดเทอมซัมเมอร์วันแรกของเกรซที่ Openschool นั่นเองก็คือ ถ้าหลายๆคนยังอาจจะรู้นะคะว่าแบบเกรซย้ายโรงเรียนแล้วจากปัญญารัตน์มาที่ Openschool นะคะ ก็จริงๆมีไปมาบ่อยมาก เพราะว่ามีการไปซ้อมแสดงของโปรเจกต์ปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าก็คือไปช่วยงานอะไรแต่ว่าอันนี้จะเป็นเปิดของเกรซจริงๆแหละก็คือนั่นแหละทุกคนก็นะคะ เดี๋ยวเราจะไปโรงเรียนกันซึ่งกินก็อยู่ข้างหลัง และกินก็ยังไม่ได้อาบน้ำกินก็เลยขออนุญาตไม่ออกกล้อง เพราะตอนนี้มันประมาณเก้าโมงนะคะ ก็คือเกรซเข้าเรียนประมาณ ไม่เขาบอกว่าให้ไปถึงไม่เกินเก้าโมงสี่สิบห้าซึ่งจากตรงนี้ไปก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็พอดีเวลานะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนค่ะตอนนี้เราถึงโรงเรียนแล้วนะคะ ก็คืออีกห้านาทีต้องถึง แล้วก็เพิ่งถึงสุดยอด
จุดเล็กๆน้อยๆ
This is A, this is B.
Mom, we can go outside and play, should we?
Okay.
Oh no. กระโดดกระโดดกระโดดดำน้ำไหมหนึ่ง Mom, help me, can you? Oh yes, I can help you. For me.
ตอนนี้เราก็เรียนอยู่นะคะทุกคน แต่ว่าถามว่าตั้งใจไหม
Why didn't you
เมื่อกี้ทำอะไร
Because you mixed it with pork. But I still bought it for
นี่นะคะ สภาพเด็กโอเพน
ถามว่าอายเขา
อันนี้เรียบร้อย
ปรบมือให้เพื่อนหน่อย มีมีการใส่ยังไง
ตอนกลางวันเราก็มากินฮาจิบังกัน ถ่ายได้ไหมฮัลโหล มากินกับเพื่อนๆ คนนี้แนะนำตัวแนะนำตัว
ซารุ
มาปาง อันนี้หลิวแล้วก็
ฮาจิทามะ
นี่ทุกคนก็คือกำลังสั่งอาหารกัน ทุกคนก็จะบอกว่าเราลืมถ่ายว่าราเมงมาแล้ว แล้วมันก็จะหมดแล้ว ทุกคนตอนนี้ก็คือเป็นเวลาพักแล้วเราก็กินข้าวเสร็จแล้ว เราก็เลยมาดองกี้เพื่อมาหาขนมกินนั่นเองนะคะ ก็คือนู่นชาวคณะ แล้วก็เดินซื้อขนมไปนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ แบบลายตาไปหมดเลย ตอนนี้เรามาแวะกินขนม ก็คือเมื่อกี้ที่เราไม่ได้ของตอนนี้เราได้แล้วนะคะ เป็นไดฟุกุสตรอเบอรี่ ทุกคนไม่อยากจะโม้จะหลับแล้ว จะเรียนประวัตินะ present งานทุกคนมันน่าเบื่อเป็นยังไงคะ ข้างๆคือแบบ ถ่าย TikTok ชิลแค่ไหนถามใจเธอดู จะโดดเรียนกันไหมทุกคนหยอกเล่นนะ ทุกคนเราเลิกเรียนแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราจะไปเดินเล่นก่อนเพราะว่าไม่มีอะไรทำนั่นเองเนื่องจากว่าเดี๋ยวต้องมีซ้อมต่อที่โรงเรียนตอนสี่ครึ่งนั่นเองนะคะ ก็คือซ้อมละครเวที คือเมื่อกี้ไปลูปแล้วเราก็ลืมถ่ายอีกแล้ว ก็คือคนได้ของมาก็คือสองคนข้างหน้าเราส่วนที่เหลือทิ้งเราไปหมดแล้ว ก็คือ กำลังจะกลับขึ้นไปซ้อมละครเวทีนะจ๊ะ สคริปเบื่อมากที่นี่ ทุกคนก็คือว่าเราได้โจทย์มาก็คือว่าเราจะต้องไปโปรโมทซึ่ง เขาให้โปรโมทแบบว่าตามตัวละครซึ่งเกดเป็นทิงและเกดพูดไม่ได้ ทีนี้เกดเขาก็เลยให้เกดอะไปคู่กับ เวนดี้ ตรงนี้นั่นเองแล้วก็ปีเตอร์แพนนั่นเองนะคะเสื้อ เสื้อขาวตรงนู้นนูนไปแล้วดีห้ามหยาบคาย
ทำไมอ่ะ
ลง YouTube
ไม่เคยหยาบคายครับ ผมสุภาพเรียบร้อยอ่อนน้อมถ่อมตน
อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ
มาจากไหน